มาแล้วนะครับสเตอร์หน้า OSAKI 420 12 ฟัน นะครับสเตอร์หน้าที่ใครๆถามหานะครับนี่12 ฟัน 13 ฟันนะครับ และก็14 ฟันนะครับที่ขาดไม่ได้ ใหญ่กว่านั้นก็มีนะครับ15 ฟันนะครับ สำหรับรถแต่งรถแรงนะครับ ส่วนสเตอร์หลังนะครับก็มี แบบดุมย่อนะครับนี่เรามีตั้งแต่26 ฟันเรามีตั้งแต่24 ฟันนะครับ24 25 26นะครับ27ก็มีนะครับ28นะครับ29นะครับ30 31นะครับ32นะครับ นี่ และสเตอร์เวฟนะครับก็มีนะครับ28 29 30 31 32 33 34นะครับ นี่สเตอร์เวฟนะครับ นี่มีถึง34นะครับ แล้วก็ เวฟ 125i ปี 2018 นะครับก็มีตั้งแต่29นะครับนี่29นะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ อันนี้34 33มีตั้งแต่29นะครับมี28นะครับ29นะครับ30 31นะครับ32นี่นะครับแล้วก็33 34นะครับ สนใจนะครับก็ ทักสอบถามได้นะครับมาแล้วนะครับ